ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรวะสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคเอ่อการ cancel animation ของ buff ดำนะครับทุกคนก็คือ buff ดำมันตีไวใช่ไหมแล้วคือมันออกไว ถ้าเรา cancel animation มันได้อะเราจะทำ Dps ได้แบบรัวๆเลยนะครับทุกคน เพราะงั้นเนี่ยผมเลยจะมาแชร์นะครับ เทคนิคที่ผมใช้นะครับในการเร่ง Dps ให้ buff ดำเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นการ เอามอนอีกตัวหนึ่งตีมอนตัวอื่นเนาะให้ช่องยืนของตัวละครเราเนี่ยมันขยับนะ แล้วทีนี้เนี่ย buff ปีกอะหรือตัวละครทุกตัวเลยที่มัน skill ไปแล้ว แล้วมันติดแอนิเมชันอยู่เนี่ย มันจะ cancel animation เลยนะครับ เอ้ย จะ cancel animation ใช่แล้ว มันจะ cancel animation เอ้ย cancel animation เออ ถูกแล้ว ก็คือมันจะ cancel animation ของตัวละครเราเลยนะครับ ด้วยความที่ buff ดำมันตีไวเนี่ย ผมก็เลย cancel animation ไอ้ไอ้ animation อย่างเดียวเลยว่ะ ผมก็เลย หาวิธีการ cancel animation มานะครับ เพราะว่า เวลาลง เจ็ดห้า เนี่ย มันจะได้ไวๆเนาะ ตอนนี้ก็คือจะลงผ่านแหล่ไม่ผ่านแหล่เลยนะครับนะ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วว่าฝั่ง Cancel Animation จะเป็นฝั่งที่จบมอนเร็วกว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราไปดูรอบที่สองกันเลยนะครับ ในการทดลองครั้งนี้นะ และนี่ก็คือความแตกต่างของการ Cancel Animation แล้วก็ไม่ได้ Cancel Animation นะครับทุกคน ดันมาพอดีเลยนะครับ เพราะงั้นเราไปลุยกันเลยนะที่ผมก็จะมาบอกด้วยนะว่าผมทำยังไงบ้างนะครับสำหรับการ cancel animation ของตัวละคร buff ดำนะครับ ก็คือผมจะมาบอกแค่ buff ดำนะทุกคน เพราะว่า buff อื่นเนี่ยเอ้ยมันสามารถประยุกต์เล่นกับ buff อื่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่า buff ดำมันจะแบบว่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าไง มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ก็ก็ buff ดำอะเนาะ ใช่ buff ดำไงล่ะ มันเป็นการที่เราเปิดเอ่ออันเนี้ยครับ เราเราต้องปิด disable retreat นะ ไม่ใช่เปิดนะ ปิด ผมลืม ขอโทษที โอเค ช่วงแรกๆ เดี๋ยวเราก็ดันห้องไปแบบนี้ปกติก่อนแล้วกันนะ เปิดระยะไว้สักแปดสิบเลยแล้วกัน นะซะ โอเค ฟ้ามืดหายพอดีนะครับ ก็สำหรับอัปเดต อัปเดตที่เท่าไหร่ อัปเดตเจ็ดเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะนะทุกคน ก็มาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าการ cancel animation เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็ลุยไปก่อนละกัน โอ้ ตอนนี้เวล cap ของแฟกเพิ่มมา หกสิบด้วยนะทุกคนก็ไปอัพกันด้วยนะ โอเค แรกๆก็เคลียร์ไปก่อน ผมอยู่เซิร์ฟรวมเสียดายมาก เขายังไม่ผ่านกันบ้าอยู่การ cancel animation จริงๆไม่ต้อง cancel หรือว่าไม่ต้องทำก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการเร่ง Dps นะ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ดี พี ซี ไม่ถึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอยากผ่านด้วยความขยันกดนิดหน่อยนะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปประยุกต์อะไรอย่างนี้ได้ แต่ถ้าข้อมูลอันไหนผิดพลาดไปอะไรยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยเด้ มา เพราะงั้น ขออนุญาตดันห้องไป ห้าสิบ บวกๆก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทุกคน ก็คือผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะแบก เจ็ดสิบห้า คนหนึ่งไหวหรือเปล่า ถือว่ามาทดลองด้วยเลยแล้วกันเนาะ คิรัว คิรัวคือใคร โหเงิน ห้าจุดเก้า บี คงไม่มี damage ช่วยหรอก ถือว่าเป็นการทดลองไปด้วยเลยแล้วกันนะ นี่นะครับ ดี พี ซี กับ Dps ก็จะประมาณนี้เลยเด้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะผ่านหรือเปล่า มาดูกันนะครับทุกคน buff ดำ cancel animation มันจะช่วยเราได้เยอะหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เราสามารถแบก ผู้เล่นหนึ่งคนได้เลยนะ คนนี้ผมคิดว่า damage น่าจะไม่ได้เยอะมาก trick ที่ผมจะใช้ก็คือผมจะยัดบอสก่อนเลยนะครับแบบให้มันพุ่งเข้าไปหาบอสก่อนเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยววิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับว่า cancel ยังไงนะครับ ระหว่างนี้เราก็ดันห้องไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็สามสิบแล้วนะ มาดูกันว่าห้องไหนผมจะติดนานๆ น่าจะประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยดูแล้วเนี่ย โอเค แรกๆปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะ disable repeat จะได้คลิกรัวๆไซมอนไปเลยนะครับ สแปมคลิก แล้วผมขอเปิดวงแล้วกันนะทุกคน circle โอเค มันจะได้กะระยะถูกนะเขาพี่มาอะไร รูมเจ็ดห้าไม่ตอบครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน ไม่เลยมาลองตอนนี้เลยแล้วกันนะ ให้คนดูได้ข้อมูลไปด้วย ก็คือ ดี พี ซี หนึ่งจุดหกหก บี นะครับ Dps หนึ่งสองหก บี นะ จะแบกอีกคนนึงไหวหรือเปล่า ดูแล้วห้องหลังๆเขาน่าจะช่วยผมตีไม่ได้นะ จากเงินแล้วไม่ค่อยเยอะมาก ไม่เยอะเลยดีกว่า มาดูกันนะครับว่า ดี พี ซี กับ Dps ประมาณนี้เนี่ยมันจะแบกคนอื่นได้หรือเปล่า ผมไม่เคยลองเลยว่ะ เพราะงั้นเจอกันห้องหลังๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค ห้อง สี่สิบแปด แล้วครับ ยังชิลอยู่นะ สี่สิบเก้า ห้าสิบสาม ไปครับห้อง ห้าสิบสี่ ยังไหวอยู่ ยังชิลอยู่ ถือว่าจบมอนไวอยู่ตอนนี้ แต่ว่าต้องแยกตีแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว เริ่มช้าแล้วนะ โอเค ปิด auto attack ก่อนเลยแล้วกัน อืม ที่ขี่งูมันโยกแบบขึ้นลงขึ้นลงกะยากมาก แล้วก็เป็นเซิร์ฟรวมด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะ ping ping นิดนึงนะ จะเป็นยังไงกันเชียวฮะสำหรับเซิร์ฟรวมอะนะ โอเค ห้อง ห้าสิบเจ็ด แล้วฮะ ทุกคนเห็น skill เมื่อกี้ป่ะ skill buff ดำนั่นนะแล้วคือมันต่อยไวมากเลยนะ ห้อง ห้าสิบแปด อันนี้คือทีมผมนะ คือไม่ใช่ว่าผมไม่หารับใช้นี่นะเว้ยผมหาผมหาอยู่ตลอดอะผมหาอยู่ตลอดเวลา
กูทำอยู่มึงไม่ต้องพูดกูทำอยู่ตลอดเวลา
โอเค เรามาต่อกันที่ห้อง หกสิบเลยแล้วกัน ห้องนี้ผมยังไม่เอ่อ cancel animation แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาไว้ห้องหลังๆ อาจจะมีขัดข้องได้เพราะว่ามีคนหนึ่งที่เขาอาจจะยัดตัวมาขัดเรา แต่คงไม่ใช่ปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ โอเค let's go ได้อันนี้ก็เข้าสู่ห้อง หกสิบสอง แล้วนะครับ ก็เริ่มอืดแล้วนิดนึงนะ โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มปิด disable repeat เลยแล้วกัน วิธีเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเราใช้มงนะ แล้วก็มงเป็นตัวสุดท้ายอะทุกคน เนี่ย ถ้ามงมันเป็นตัวสุดท้ายแบบเนี้ยครับทำทำแล้วผมคิดว่าคุ้มนะ ไอ้ trick นี้ โอเค เดี๋ยวดูนะครับ พอฟันเสร็จใช่ปะเรากดที่ตัวอื่น แล้วก็คลิกออก พอมันต่อยเสร็จแล้วก็คลิกเข้า เฮ้ย มองไม่เห็น อ่า พอมันต่อยไอ้นี่แล้วก็คลิกออก ให้แอนิเมชันมัน cancel นะครับ มันจะทำให้ตัวละคร skill ไวขึ้น ไวแบบว่าไม่ต้องรอเลยนะครับ นี่ โอ้ย มันบังอ่ะ อ่ะ พอมัน skill อยู่แล้วก็กดออก กดไปตีตัวอื่น กดเข้าก็ได้ เอ้ย กดเข้าแล้วก็กดออกสิ อ่าฮะ กดไปตัวอื่นแล้วก็กดออก แล้วก็กดเข้ารอ skill ทุกคน get ไหม พยายามอย่าฟังที่ผมพูดอย่างเดียว เพราะบางทีผมอธิบายไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ที่เราต้องกดตัวอื่น แล้วก็กดออกอะทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆแล้วกันนะ ก็คือ ตอนที่ผมใส่ไปชุดแรกเลยใช่ไหม ก็คือคลิกค้างไว้ปุ๊บใส่บอสใช่ไหม ไอ้ skill ชุดแรกอะผมจะคลิกออกจากมอนแล้วผมก็จะคลิกออกตัวนี้เลยทันที ก็คือมันจะทำให้ Dps มันไม่หารนะครับ ก็คือ Dps จะไปอยู่ ตัวนี้ตัวเดียว เอ้า กดผิด ผมงงกับไอเนี่ยมันเอาตัวออกแล้วมันก็เอาตัวเข้า มึงทำทำไมวะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวเข้า ตอนมัน skill เสร็จนะ ตอนหลอดแบบหลอดมิดแล้วตัวละครเรายืนนิ่งนะ เพื่อความชัวร์นะ อันนี้คือการ cancel animation นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าผมจะแบกเจ็ดสิบห้าได้ไหม แต่ผมจะบิดมันเว้ย ข้อหา เอ่อ กดตัวซ้อนแล้วก็เอาออกแบบสมิงโก้นะ ก็กดออกไปตัวนู้นเนาะ แล้วก็จริงๆกดออกเลยก็ดีนะครับ เพราะว่า Dps จะได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็เราจะได้ไม่งงด้วย ก็คือ skill เสร็จมันก็สามารถที่จะกดได้เลย อะไรอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหม หรือเราจะเอาค้างไว้ก็ได้ แต่ว่าต้องไปจัดแจงเอาเองตอนที่มัน skill เสร็จแล้วว่าจะอะไรยังไงต่อ สำหรับ buff ดำนะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอ่ะ เล่นแบบปกติก็ได้ไม่ต้องมาเอ่อ cancel animation ก็ได้ อันนี้เหมือนผมเอามาบอก trick เล็กๆน้อยๆแบบว่าสมมุติ damage เราขาดนิดเดียวจริงๆอ่ะ แล้วเราเล่นแบบ เราไม่ได้เล่นแบบ cancel animation มันก็อาจจะทำให้เราไม่ผ่านได้ในบางเอ่อ content ที่แบบเราขาด damage แค่นิดนึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เอามาแชร์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะการ cancel animation นะครับ ก็ลองทำตามผมดูนะ พยายามอย่าฟังผมอย่างเดียวนะ เพราะว่าผมอธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ พยายามดูไอตอนที่ผมทำ เดี๋ยวผมจะขึ้น test ให้ดูแล้วกันนะ ระหว่าง cancel animation กับไม่ได้ cancel animation นะครับ จะลองดูนะว่ามันจะต่างกันเยอะไหมนะครับ เรื่องเวลาของการปิดมอนเนาะ โอเค แล้วก็ยัดเข้ามา แล้วก็เอาไปอ่าประมาณนี้นะครับ มี buff ดำเยอะนี่ยิ่งดีเลย เพราะว่าเราทำแบบนี้มันจะได้คุ้มๆนะ คือทำทีมันมีสามสี่ตัวที่แบบ รีเอ่อ skill ให้อะแต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าบางตัวอ่ะอย่างเช่นปูปีกใช่ไหมมันไม่ได้ตีไวขนาดนั้นไหนวะปูปีกของผมนี่ ก็คือไอ้สองตัวนี้มันไม่ได้ตีไวขนาดนั้นใช่ไหม พอมันครบรอบการโจมตีมันแล้วมันจะทำให้ เอ่ออันเอ่อแอนิเมชันมัน cancel ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ไวขึ้นแล้วแหละ มาเข้าห้องที่เจ็ดสิบแล้วนะครับ เวลาเหลือสองนาทียี่สิบอาจจะไม่ทันเจ็ดห้าก็ได้ แต่ถึงทันผมก็จะบิดหนีมัน <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น มาดูกันนะครับว่าจะทันหรือเปล่าไอพวกตัวธรรมดาก็พอถึงคราวที่แบบมัน skill มันก็จะ cancel ให้ด้วยเนาะ buff ดำนี่มันตีแบบจวดๆเลยนะทุกคน ตัวพวกนี้ก็ตีช้ามาก ping ขาวจะทันไหมเนาะเซิร์ฟ ping ด้วยนะครับ มา เข้าห้องที่เจ็ดสิบเอ้า มานะเหลือตัวนี้เออมองไม่เห็น น่าจะไม่ทันนะครับ แต่ทันก็บิดเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ มันตีไวมากอะแป๊บๆคือ skill แล้วอะทุกคนดูดิ หนึ่งสองสองวิได้อะ ไวมากเลยนะครับ buff ดำนี่คือ จวดๆนะ โอเคเดี๋ยวผมซูมดูให้ทุกคนดูเลือดมาแล้วกันนะ เห็นไหม ทำไมมันดูไม่ลดเลย บอสอึดหรือว่า skill มันเบา โอเค ลดไปละ ตายดิ ไม่ใช่ลด ไอ้บ้า โอเค มอนเหลือ โอ้โห มอนสี่ตัวสบ้าบอ แต่ถ้า buff มงใครเป็นตัวหลักทำแบบนี้ก็อาจจะไม่คุ้ม มันเล่นปกติได้นะผมว่า แต่ส่วนใหญ่มันคงไม่มีเป็นตัวหลักหรอกมั้ง หรือไม่ก็เกลืออย่างผมนี่แหละ ได้เป็นตัวหลักแล้วนะ บ้าบอสมัต โอเค เฮ้ย อาจจะผ่านนะเนี่ย ก็คือถ้าเข้าห้องเจ็ดสี่ปุ๊บใช่ปะแล้วเวลามันเหลือหนึ่งนาทีสามสิบวิคือผ่านถูกเฮ้ย ผมลืม cancel animation เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมขอไม่ได้ดูเลือดเอ่อบอสแล้วกันนะ เพราะมันสูงเกินปุยนะซะ โอเค ขอโฟกัสแป๊บนึงนะ ก็จะทำวนไปอย่างนี้เลยนะครับ ตีสามทีปุ๊บ แล้วก็กดใส่กดออกอะไรอย่างนี้ ถึงพลาดก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า buff ดำมันวิ่งเร็วอยู่แล้ว ขยับนิดๆหน่อยๆก็เข้าที่ได้ละเหมือนเดิม โอ้โห ฟ้ามืดมา โอเค เดี๋ยวเราลงให้เสร็จก่อนแล้วกัน เรียบร้อย จะทันไหมเอ่ย โอ้โห มอน มอนห้าตัวทุกคนคิดดู คิดว่าน่าจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเปรียบเทียบความเร็วของการใช้ cancel animation กับไม่ใช้แล้วให้ดูแล้วกันนะครับ ทุกคนจะเปรียบเทียบให้ดูนะตอนตอนช่วงต้นคลิปเลยแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็น่าจะเห็นการเปรียบเทียบแล้วโอเค เฮ้ยทันนะเนี่ย ทัน เจ็ดสิบห้า ผมสามารถแบกได้ด้วย ดี พี ซี กับ Dps ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะ แล้วก็เป็น buff ดำเออใช่ มันเป็น buff ดำนะมันเลยทำแบบนี้ได้ แล้วผม cancel animation ด้วย เฮ้ย ไม่นะ ผมทำผิดพลาดอย่างรุนแรง ไอ้บ้าเอ้ย กดผิดนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ก็พยายามใช้ประสาทสัมผัสดีๆแล้วกันนะ โอเค แล้วก็เมาส์อย่าเบิ้ลตอนไปกดคลิกตรงบอสล่ะนะครับ จะเรียบร้อยเอานะ พูดไง พูดจนเบลอร์ตอนเนี้ย พูดจนสับสนไปหมดละเอ้ย อาจจะไม่ไหวนะเนี่ยทุกคน แต่ผมว่าไหวว่ะ เอาทันเฉยครับทุกคน สำหรับการแบก เจ็ดสิบห้า โอเค เดี๋ยวผมแบกคนนี้ผ่านไปเลยแล้วกันนะ ถือว่าทำแต้มบุญนะครับสำหรับการสุ่มรับในคืนนี้ ผมจะได้รับกับคนอื่นบ้างหรือเปล่าหลุด rate เนี่ย โดนการันตีอย่างเดียวเลยบ้าบอ โอเค โอ้ ผมแบกไหวฮะ นี่นะครับ ถ้าใครจะเอาไปแบกนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ แต่ว่า buff ดำห้าตัวนะครับ แล้วก็ใช้ cancel animation นะ ก็จะต้องทุ่มเทนิดนึง ทันนะ คิดว่าน่าจะทัน โอเค ทันครับ เรียบร้อย แบกสำเร็จ ห้อง เจ็ดสิบห้า buff ดำห้าตัว แล้วก็นี่เลยนะครับ Dps หนึ่งสองหก นะ เรียบร้อยน้อง ดีไซน์ด้วย ใครก็ไม่รู้เนี่ยผู้โชคดี โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปตีไอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ Ant Hideout นี่ก็เป็นหนวดดำของอัปเดตที่เจ็ดหรือหกหรือเท่าไหร่ ดูแป๊บ อัปเดตที่เจ็ดนะจ๊ะก็ มีผลต่อการเล่นช่วงนี้มากเลยนะครับอ๋อขึ้นไปสิ ไอ้เจ้างู โอเค โอแปดร้อยบี เดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปแล้วกันนะ ตอนตีตัวนี้เสร็จครับ <laughs> ถ้างั้นก็ขอตัวสักสิบห้านาทีแล้วกันนะทุกคนนะ เบื่อกันไหมครับกับการเป็นสายฟรี ผมแนะนำร้าน STARBUX ร้านรับกดเกมพาส Anime Warriors Simulator สอง แล้วก็สารพัด map ที่สามารถกดได้อีกมากมายเลย และยังมีบริการรับเติม Robux อีกด้วย ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ โอเค ทุกคนหลังจากที่ผมตีฟ้านี้เรียบร้อยแล้วนะ คือผมมาทับที่เขาหมดเลยแบบทับที่หมดไม่สนลูกใครนะครับ โอเคครับผมทุกคนสำหรับการ cancel animation ก็จะมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเนี่ย บอกกันได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆ ก็เอามาแชร์กันได้เลยนะครับ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วจ้า